ออม
หม้อปลายไปสามมือพอดี
ออมหมูครับมื้อนี้ครับ
ครับ
สามเครื่องก่อนมื้อนี้มาพี่น้อง
โอ้ยหม้อปลายไปสามมือ
ไปเบิ่งหยังไปว่าที่นี่
หมักแตงมาพี่น้องมา
ไปแค่หยังไป ไปดรีมเวิลด์
เชฟหลายคนเชฟมื้อนี้ครับ เชฟสามัคคีครับ เนี่ย ออมเนื้อหมูครับ
ก็หมูย่างตัวนี้หมูนี่
มาครับมา เราต้องสามัคคีกันครับ
ใช่ละมีดฉันโอ้ตามแต่ง
เชฟเลียวครับ มาครับมา
อ๋อเสียถามหาให้หยัง
ซอยหมูอยู่ครับเนี่ย เชฟน้องต้อมคนน่ารักครับ ผักอีตูครับผักอีตูหอมๆหน้าบ่อาบเต็มเมื่อคืนนี่ครับนี่
มายัง
รู้จักไอ้เหี้ย
ขัวก่อนครับขัวก่อนเด้อพี่น้องให้หอมหอมๆใส่เครื่อง แซ่บๆนัวๆ ใส่รสดีไป
แต่ว่าเสียรถดีปลอมได้เขาจับอยู่บ้าน
ผักซอยเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เดี๋ยวเชฟน้องต้อมครับ ใส่ผักครับ
หอมป้อมเขาไม่ได้ใส่ด้วยเนาะหอมนี่
คนจักหน่อยคนจักหน่อย น้ำพ่อจอครับมามา
ปิดฝาปิดฝาเฮีย
เชฟครับเชฟ แล้วเหรอครับมา
เดินหน่อยภูมิเอ้ยพูดนะ
เรารับแขกอยู่ครับ แขกนี่วะนี่คุณมาในแนวนี่เนี่ย
โอ้สร้างเขา
ทำเขาไหนสมาคมเราเนาะ
มาครับมาออม เนื้อหมูครับแซ่บแล้ว ตำบักแตงครับ แล้วก็ผลไม้ครับ แตงโม มามาแซ่บๆนัวๆน้ำกันครับ มาครับมาพี่น้องเอ้ย
ได้สิ
ข้าวเหนียวร้อนๆมาครับมาออมเนื้อครับออมเนื้อหมู
เดี๋ยวทดสอบถ้ามันได้
เข้มบ่อยาก
น้ำเฮียหล่นแล้ว
บองปลาแดกน้ำครับมา
ปิดเขาไปสิบบาทแล้ว ปิดตัวปลาทูปลาหยัง
เมื่อกี้ในเวลากินมากมากทอดไข่
ตำมะแตงครับตำมะแตงฝีมือครูเลี้ยวครับ
ตัวน้ำครับมันง่าย
ไปยังครับ ร้านเพื่อนผมนั่นนะ